โรคซึมเศร้าอาจเกิดกับเราไม่รู้ตัว ไม่รู้เพราะอะไร แต่อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากทำอะไร รู้สึกว่าชีวิตแย่ โลกนี้ไม่น่าอยู่เลย หากคุณกำลังมีความคิดแบบนี้ แสดงว่าคุณกำลังตกอยู่ในภาวะโรคซึมเศร้า เช็ค 9 สัญญาณเตือนโรค พบแพทย์รักษาหายได้ 1. เศร้า ท้อแท้ หดหู่ สิ้นหวัง ร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุ 2. เบื่อหน่ายสิ่งรอบตัว เก็บตัว ไม่อยากพบ หรือพูดคุยกับใคร 3. เบื่ออาหาร หรืออยากอาหารมากขึ้น 4. นอนไม่หลับ หลับไม่สนิท หรือนอนมากจนเกินไป 5. กระวนกระวาย กระสับกระส่าย หรือเฉื่อยชา 6. อ่อนเพลียง่าย เหนื่อยง่าย ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรทั้งสิ้น 7. สมาธิสั้น ความจำแย่ลง ความคิดและการตัดสินใจลดลง 8. ไม่มั่นใจตัวเอง รู้สึกไร้ค่า คิดว่าตนเองเป็นภาระ 9. ไม่อยากมีชีวิตอยู่ คิดเรื่องความตายหรือการฆ่าตัวตายอยู่บ่อยครั้ง หากพบว่าตัวเองหรือคนใกล้ชิดมีอาการแบบนี้ ควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง เพราะอาจเป็นโรคซึมเศร้า เพราะโรคซึมเศร้าเป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ และมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ และเสียชีวิตจากสารเสพติดหรือการฆ่าตัวตาย โรคซึมเศร้า รู้ก่อน รักษาก่อน หายก่อน